เดี๋ยวในวันนี้เนี่ยเราจะไปจัดทีมปู่กระบี่ SP ลงยกพลเล่นกันนะครับในซีซั่น phase ที่ 2 นะเพิ่งมีการรีกันไปนะครับ เดี๋ยวไปด้วยกัน หากกำลังมองหาร้านเติมเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์ที่ประหยัดและรวดเร็ว ขอแนะนำ Stella Gold Plus ไม่ว่าจะเติมเพชรหรือเติมแพ็คไหนก็คุ้มค่า บริการดีเติมรวดเร็ว ช่วยให้คุณประหยัดสบายกระเป๋า แล้วเล่นเกมอย่างสบายใจ มาเป็นที่หนึ่งในโลกวิญญาจารย์กับ Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจานแจก WineNight Gamer ด้วยนะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปถังซานหลายวันเลยเพราะว่ากลับบ้านต่างจังหวัดไปนะครับ หวังว่ายังคิดถึงกันอยู่และยังจำกันได้นะในวันนี้นะครับเราก็อยู่กับสับประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนนะครับ โดยจานเนี่ยติดค้างการทำ PVP ของตัวปูกระบี่ SP นะครับอยู่นานเลย โดยแต่ละคนเนี่ยเลือกเล่นแหวนที่แตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับปัจจัยการเล่นของแต่ละคนนะครับ เพราะว่า ความชอบนะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือแต่บางคนเนี่ย skill นั้นไม่ได้แรงหรอกแต่แม่งสวย <laughs> มีนะครับ อันนี้มีจริงๆนะบางคนเนี่ยแบบ skill นั้นไม่ได้ทรงได้สวยอะไรเลยนะครับ แต่ว่า โอ้โหแรงนะครับ แต่บางคนบอก skill ไม่แรงแต่สวยก็ขึ้นอยู่กับว่าความชอบของแต่ละคนเนี่ยจะเป็นในทิศทางใดนะครับ ซึ่งการเล่นของแต่ละคนก็แตกต่าง โดยตีกระดูกเนี่ยจางก็ติดค้างเอาไว้เดี๋ยวทยอยทำให้เพราะว่าเพิ่งปั้นนะครับปู่กระบี่เนี่ยขึ้น2ดาวแดง เรียกได้ว่าเปิดจากตู้มาได้2ตัวแต่กว่าจะปั้นขึ้นตัวได้นี่ก็จุกเสียดแน่นท้องกันเหมือนกันนะครับ โดยแรงเนี่ยเขา re season แล้วนะ จานเองเนี่ยไม่น่าจะได้ skin นี้แน่นอน 100% นะครับ เนื่องจากกลับบ้านต่างจังหวัดแล้วเน็ตมันไม่ดีจานเลยไม่ได้เล่น ต้องขึ้น rank ม่วง <coughs> ต้องขึ้น rank ม่วงนะครับ4 phase นะครับ เพราะว่า1 season จะมีทั้งหมด4 phase นะครับ phase ละ1เดือนนะครับ จานเองก็ไม่เล่นไปมา เรามาดูที่ปู่กระบี่นะครับ ปู่กระบี่ SP จะนับเป็น ATK ไปเลยนะครับ แล้วก็แหวนเป็น 1122 นะครับ แหวนป่องเขียว แล้วก็แหวนป่องอันนี้ระดับสูงเลยนะครับ อันนี้จัดอัพแบบเต็มสูบเต็ม paragraph นะครับ แต่ว่าถ้าใน เขาเรียกว่าอะไรในความ รู้สึกความชอบของจานเนี่ย จานมองว่า ตอนนี้ option มันเปิดแค่แสนปีด้วยซ้ำนะเห็นปะ แหวนเรา200,000 ปี แต่ว่าทำงานแค่แสนเดียวนะครับ อันนี้ก็คงน่าจะเหมือนกันนี่จริงด้วยแหวน150,000แต่ทำงานแค่แสนเดียว คือ option สูงสุดณตอนนี้ของตัว patch ปัจจุบันนะครับ แหวนเนี่ยจะเล่นเป็น 1122 แต่ว่าส่วนใหญ่บางคนเล่น 1111 ไปเลยก็มี อย่างที่บอกขึ้นอยู่กับความชอบนะครับ แหวนป่องหนึ่งเนี่ยก็ ลดโล่ฝั่งตรงข้ามคือถ้าสมมติว่าเราจะเล่นแหวนเนี้ยเป็นป่องก็ได้นะแหวนแรกโดยแหวนแรกเนี่ยเวลาเราตีเนี่ยจะทำให้โล่ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยถูกลดลงแต่ว่าจานเนี่ยจะเอาตัวที่ เน้นแรงไปเลยนะครับเดี๋ยวดูว่ามันจะไหวไหมไม่ไหวก็เปลี่ยนแหวนหนึ่งเป็นป่องก็ได้เพราะว่าเอาไว้ลดโล่ส่วนแหวน4เป็นเขตแดนจานเอาไปอยู่แล้วนะครับก็เป็นประมาณนี้โดยละอัพทีมเนี่ยจานจะเล่นเป็นเหมือนเดิมนะครับปีปีตรงนะครับ ปีปีตรง2111นะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านของ คือจานอยากเล่นถังซานนะจานไม่รู้ว่าถังซานเนี้ยเขาให้เป็นระดับ SP ปะ คือจานไม่รู้ว่าเขาให้เป็นระดับ SP เลยหรือเปล่าอ่ะคือประเด็นน่ะคืออยู่ตรงนี้ครับ นี่จะเล่นเป็นป่องนี้นะครับแล้วก็ ปู่พิษคือตัวละครที่ขาดหายไปไม่ได้ในการลงเล่นเลยเพราะว่าอย่างที่บอกปู่พิษเนี่ยช่วยในการ ลดโล่ลด buff ลดทุกอย่างลดการเล่นของฝั่งตรงข้ามลงได้นะครับทำให้เราเนี่ยเล่นได้ง่ายดังนั้นตัวนี้มันโคตรจำเป็นเลยนะแล้วก็หน้าหน้าครับคือถ้าเราไม่เจอเสือมันก็ดีไปแต่ถ้าเจอเสือเนี่ยหน้าหน้ามันเป็นตัวละครที่ต้องไปแบบ ไปร้อยอ่ะไป 100% นะครับ งั้นถัวป่าหยุนเนี่ยหลายๆคนจะเลือกเล่นสายใน PVP จะเล่นเป็นโล่นะครับซึ่งต่างจากจานไม่ได้เล่นโล่นะคือถ้าเขาเล่นโล่เนี่ยเขาสามารถกันการโจมตีหรือว่าการโดน skill ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้ถึง5รอบเลยถือว่าดีนะครับ เราเล่นเป็นโล่ก็ได้นี่เล่นเป็นโล่กัน barrier กันชีวิตนะครับอ่ะได้ทีมละเดี๋ยวเราไปลองเล่นดู เมื่อกี้เนี้ยจานลองไป test มารอบนึงแล้วนะครับจานมองว่าสายโล่ไม่ค่อย work ครับ ในแง่ของจานนะจานว่าสายโล่ไม่ค่อย work รอบนี้เจอบางๆแบบนี้เนี่ยไม่ต้องไปเล่นโล่ครับนี่
此方乐土，
ทำให้เราใช้ skill 1ฟรีไปเลยจบอุ้ยโดนใบ
由我守。
เหลือจะเคลื่อน
聆听海神的指引，我便是世人恐惧的梦魇。
ใบอีกไหมเนี่ย เขตแดนแมงมุมมรณะ เป็นไงใส่เอฟเฟกต์ด้วย แล้วก็
这就是电
มีไปไร้กับ หลงโดนไปก่อน เขาไม่มีตัวชุบแล้วก็ตัวละครเขาเป็นแบบ ตัวละครแบบธรรมดามากอะ่ะ คือ patch เก่าเลยอะ่ะตัวละครเขาอะ่ะ เขาใช้ skill วิญญาณไม่ได้นะครับเวลาโดนมีไปไร้กับ อันนี้คือข้อดี ปลูกกระบี่เก่าปะทะปลูกกระบี่ใหม่ขอฟันหนึ่งที่ เราไม่มีเกรดอะ แล้วยังโดนใบอยู่อะ ตัดเกรดตัวนี้ทิ้งก่อนที่เป็นปัญหาของชาวไทย ใช้เกรดเพิ่มขึ้น1จุด แล้วก็ ตัดเกรดทิ้ง ไม่ให้เพิ่ม อย่าเด้อ แล้วก็เรื่องโล่เนี่ยมันหนาเหลือเกินกายแท้ปูพิษมาเลย ใช้ทักษะวิญญาณที่1ได้ฟรีทุกคนเนี่ยอันนี้คือข้อดีถ้าเปิดต้นเกมได้ไวอ่ะด้วยทักษะวิญญาณที่1อ่ะคือมันเล่นจบไวครับอาจารย์ว่าเล่นปู่กระบี่เล่น late ไม่ค่อยดีชึบ เจ็ดกระบี่สังหรณ์ เป็นไงครับจังหวะนี้เรียบร้อยด้วยขนาดแรงที่เราอยู่เนี่ยเราอยู่แค่ถ้วยที่มันเป็นบรอนนะครับมันอาจจะไม่ได้เจออะไรหนักๆหนาๆเยอะเนี่ยถ้าสมมติว่าเล่นทีมไวอ่ะจะเล่นอันนี้เลยไม่เล่นโล่ดีกว่าแต่เล่นโล่มันดีนะเล่นโล่ข้อดีมันสูงนะครับ นี่ครับคุมไปเลยแล้วก็สตันไปเลยเปิดแกแท้ฟรีด้วยช่วงต้นเกม เสร็จแล้วหน้าก็1ใส่ครับ กระบี่ลงครับโอ้โหครึ่งหลอดก็ถือว่าไม่เร็วนะครับอันนี้
是实力的巅峰。
เรามีใช้ skill 4ได้นั่นแปลว่าถังซานเขาโดนเราคุมครับ หรือเรียกง่ายๆว่าสายควบคุมเขาอ่ะโดนเราคุมนะครับเราจะไม่ปล่อยให้ตัวฝั่งตรงข้ามเขาได้เล่นเยอะนะครับ มีไปไร้กลับครับ หลงหลง หลงหลงเดี๋ยวเปิดอมตะเดี๋ยวเร่ง turn เดี๋ยวโยน turn นะครับรำคาญนะ คือความจริงอ่ะเราให้ตัวเราอ่ะตัดเขาได้แต่อย่าลืมว่ากว่าจะตัดเขาได้มันก็ต้องใช้ turn ของฝั่งตรงข้ามเห็นปะมันตัดช้าไปนิดนึงก็เลย จะเลยให้แบบนี่เลยครับจัดไปเลยนะครับ คือความจริงอาจารย์ไม่ได้อยากกางเขตแดนแมงมุมมรณะนะแต่ว่าอย่าลืมว่าถ้าหากว่าเราใช้ถั่วปลาอยู่เนี่ยในการออก skill เนี่ย มันจะ skill หนึ่งเองครับ ไม่ได้อยู่ในเขตแดนเนี่ยไม่ได้แรงนะอาจารย์บอกเลย
小龙，
ปู่กระบี่มา
跟我一起保护大家。
เกตยังไม่พอเลยอะคิดดู จิ้มธรรมดานี่ไม่ได้แรงเลยนะครับทักษะที่หนึ่งเจ็ดกระบี่โอ้โหดอกนี้เข้าครับ เขาน่าจะยอมนะไม่มีตัวชุบ รอบนี้มาเจอค่อนข้างหนักอุ้ยกรอบสวยมากเห็นปะกรอบใหม่ครับกรอบใหม่ของซีซั่นใหม่สวยมาก ถ้าชิง skill ได้ก่อนจานจะไม่รอนะครับ skill ไปเลยนะครับ เราได้เปิดเขตแดนการ skill ได้อยู่แล้วด้วยนะ แต่อาจจะไม่ได้ตรงใจที่เราอยากจะทำมากนักนะครับ อย่างน้อยก็ชิงจังหวะครับ ชิงจังหวะให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเสียทั้งการควบคุมเสียการเล่นไปนะครับ ดอกนี้เพื่อเตี่ยแรงจัดๆต้องเปิดวิตกรอบสวยจัด โอ้โหถือว่าพลาดเหมือนกันเนี่ยรอบนี้อาจารย์เปลี่ยนตัวครับใส่หลงหลงมาแทนนะครับ เพราะว่าอาจารย์อยากจะให้ปู่กระบี่เปิดเขตแดนครับ
流转吧，七宝光华。
ปู่กระบี่เขตแดนเจ็ดสังหารครับโอเค ใช้เขตแดนใครโดนนั่นน่ะหลงหลงโดนแล้วก็ใช้ทักษะวิญญาณที่1ของถัวป่าเหยินฟรีทั้งเกม
龙宝真言，
ฟรีไปเลยครับ
必胜。
ล็อกใครวะน่ะอ๋อล็อกมาน้ำทิ่มลงครับหู แทงไม่เข้าเลยจ้านี่ขนาดมี กายแท้เนี่ย อาจารย์จะไม่ให้
海洋的代价。
เขามีไปไอ้นั่นล็อกเรานะ กันเขาไว้ก่อนครับ
恶猴之怒。
โอ้แต่ว่าขนาดกลางเขตแดนแล้วยังไอ้นี่เขาไม่ได้เลยโลมาน้ำหนามากจำว่าถ้าเล่นโลมาน้ำเนี่ยต้องเล่นสาย2ครับ2 2 2 2 2 2มันจะช่วยตัดโลได้แต่เราไม่รู้ว่าเราจะเจอตัวอะไรไงประเด็นอะ
万物气。
เก็ตภาพปะ เห็นไหมว่าหลงหลงอยู่ใกล้เราแค่นี้แต่เราไม่ได้เล่นหลงหลงเลยเห็นไหม จะมีคนอื่นแซงตลอดครับเนี่ยคือโดน คลื่นลมไร้สิ้นสุดแล้วมันจะทำให้เป็นแบบนี้ครับเล่นยากครับเล่นยาก หลงหลงนี่คือแบบเหมือนมีแค่ในจินตนาการอะ
我将赐予世间最深刻的痛
ไม่ได้เล่นครับไม่ได้เล่นน้องหรอกถ้าโดนมีไปแล้วกลับล็อก เอ้ยโดนไอเนี่ยคลื่นลมไร้สิ้นสุดล็อกอะ เฮ้ยคลื่นลมไร้สิ้นสุด2 turn ล็อกไป1
这就是玷污海洋。
ล็อกใส่ก่อน
天地福临。
เราไม่ได้โดนล็อกอย่างนี้ ต้องรีบครับในจังหวะมีเขตแดนอย่างนี้แรงไหมดอกนี้ ครึ่งหลอดเท่านั้นแล้วฟันไป1ดอก ยังไม่ตายก็ ซ้ำอีก1ทีแล้วก็ฟันอีก2ดอกครับ อันนี้ม้าน้ำอาจจะดื้อชุบชีวิตได้นะครับแต่ว่าถั่วป่าหยุนมีเกตเนี่ยจานขี้เกียจให้เขากลางเขตแดนอ่ะ คือม้าน้ำชุบชีวิตก็เป็นเรื่องที่น่ารำคาญ แต่จานมองว่าม้าน้ำชุบชีวิตน่ารำคาญกว่าครับ
一去不返。
มีไปไล่กลับล็อกเลยนะครับม้าน้ำจะได้ไม่ต้องมาชุบชีวิต แล้วก็มารบกวนจิตใจเรานะครับ เขาพยายามจะฆ่าปู่กระบี่อีกอย่างหนึ่งปู่กระบี่เราบาง
万物气。
บางแน่นอนบางจริงๆนะอันนี้ไม่ได้แบบบางเล่นๆเลยนะ
我便是世人恐惧的梦魇。
ตัดโล่ตัด ฮิวเลือดไปก่อนละกัน แล้วก็ save ชีวิตเพื่อนครับเขตแดนแมงมุมมรณะ สวยงามอารามแท้
跟我一起保护大家。
โล่มา ว่าแล้วก็ต้องใส่โล่ ตีไปก่อนละกัน อันนี้ให้กับ ถังซานก็ไม่ดีหลงหลงก็ได้
跟我一起保护大家。
ตีไปก่อน ตีเบิ้ลตีเบิ้ลครับ4ตีให้หมดครับโล่ อีก2ดอก ปรับครับอีก1ดอกเท่านั้น อุ๊ย เนี่ยคือ บอกเลยว่าเนี่ยแหละคือข้อเสียนะครับเราไม่ได้มีตัวชุบชีวิตด้วยอีกอย่างหนึ่ง ตัว damage เขาเยอะมากนี่ขนาดเรา
我将赐予世间最深刻的
ตัดนั่นตัดนี่เขาแล้วเขาก็ยังสวนเราได้นะ นี่แหละครับคือเสือนี่แหละคือความน่ากลัวของเสือ นะครับอย่างไฟเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวจารย์จะลงไว้ในคลิปด้วยนะครับคือให้เห็นเลยว่าเสือเนี่ยมันเป็นตัวน่ารำคาญนะครับอีกอย่างหนึ่งอ่ะหน้ายังไงยังไงต้องเป็นตัวล็อกที่ต้องได้ลงครับ คือจารย์ไม่จำเป็นต้องเล่นทีมเร็วด้วยหลงๆแล้วอ่ะคือในความรู้สึกจารย์นะเล่นเร็วไปมันไม่ได้ส่งผลให้เราชนะได้เลยอ่ะ เล่นเร็วไปมันทำให้บีบเธอเราเปล่าๆครับ อุ้ยเขาเล่นเสือนี่ป่ะ
七宝光华，
เสือยน turn น่าจะดอกเดียวแตกปะเนี่ย
流转吧，七宝光华。
อาจมีส่วน เสียหน้าไปก่อน
这就是电无海洋的代价。
ตัดเกตไปก่อนครับเราเสียหน้าไปไวมาก เสียปีปีตรงด้วยแรงจัด เห็นปะแค่ตีธรรมดามันก็ สร้างความเสียหายให้เราได้มากมายเลยอะไอเสือเนี่ย จานถึงได้บอกว่าไงว่าลูกรักจานอะมันเก่งมันดี มันทำให้เห็นภาพเลยไหมว่า แม้เราจะโดนตัดนั่นตัดนี่มันก็ไม่มีประโยชน์กับ ตัวละครนั้นอยู่ดีครับเพราะว่าโดนตัดไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะโดนตัดเราก็แก้ไขได้ครับ
世间最深刻。
คือความสามารถในการโจมตีของเสือเนี่ย มันตีโดยที่มันตามเพื่อนไง เพื่อนไม่มีเกจก็ยังเล่นได้เพื่อนโดนตัด passive มันก็ยังออกครับ นี่ครับโอ้โหดอกนี้ไม่เข้า
流转吧，七宝光华。
คือตอนนี้ขึ้นลมไร้สิ้นสุดใส่มันอยู่นะครับคือ ว่าไงเดีย คือความจริงจานอยากตัดม้าน้ำนะจานไม่อยากให้ม้าน้ำเขาไอ้นั่นอะ
这就是电
ม้าน้ำเขามา
的代价。
ชิงจังหวะเราตอนท้ายอะ แต่ว่าเราจะโดนใส่โล่ครับเขาใส่โล่แน่นอนนะครับกัน skill อุ้ย เขาเลือกใช้ skill โดยที่ไม่กันโล่เหรอ ดูถูกกันเกินไปแล้ว ดูถูกข้ามากเกินไป ขึ้นลมไร้สิ้นสุด ตัดเกตให้หมดเลย
我将赐予世间最深刻的痛苦。
คือทีมเราเล่นทีมเร็วอย่างเงี้ย มันโดนตัดแบบตัดไวมากครับ ถ้าแทงเขาไม่เข้าสัก3ดอกเนี่ยนี่ไงแทงไม่เข้าด้วย ไม่ใช่ผลดีกับเราแล้วอันเนี้ยพูดตรงๆไม่ใช่ผลดีกับ
不允许任何人
line up ของเราแล้วเพราะว่าทีมเรา ไม่ได้เก่งเลยขนาดนั้นโอ้โหโลมาน้ำนี่หนาจริงๆก็ยังตีเข้านะแต่ เราต้องหวังให้เสือโอ้เรียบร้อยครับเสือเห็นปะ เสือมัน ตะปบฝั่งตัวเองตายไปหนึ่งแล้วน่ะ นี่แหละคือความน่ารำคาญอุ้ยเขาไม่มีใครมีเกียรติสักคนเลย ความน่ารำคาญของตัวที่เรียกว่าหน้าหน้าครับ
你是
ไงหน้าหน้าเป็นตัวล็อกที่ต้องเล่นนะไม่งั้น เล่นลำบากนะครับขึ้นลมไรที่สุดใส่เสือครับ แต่จะให้เสือเขาตีฝั่งตัวเองพอนะครับไม่ต้องมา อาเจาะอาแจะเรานะ กายแท้วิญญาณยุทธ จิ้งจอกเจี๊ยก ไปเลยแหวนปับปับปาบครับ หลงเสน่ห์นี่ครับตีครับตีฝั่งตัวเองไปตีไปเลยจะตายอยู่แล้วน่ะหลงหลงน่ะ แล้วก็ ห้ามเกต นี่ไม่ต้องมีเกตใช้
无定风波
ขึ้นลมไร้สิ้นสุดแบบแรนดอมอุ้ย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  แน่ ออกมาข่วนทีเดียวปู่ก็บีดเจ็บเลยเนี่ย เห็นปะมันต้องระวังในส่วนนี้ครับไม่งั้น ไม่มันสู้ยากจริงนะเสือแม่งโคตรแรงเลยเสือมันเป็นตัวแรงมากยิ่งนี่ไง เห็นปะ เผลอนิดเดียวครับ ออกมาตีแล้วเราไม่มีตัวชุบด้วยนะครับ เราไม่มีตัวชุบด้วยดังนั้น ทางเดียวที่เราทำได้คือเราต้องคุมเสือให้เขา ไม่มาตีเราอีกอ่ะไม่งั้นเราแพ้ครับ โอ้ถังซานโดนเป็นแล้ว
我将赐予世间最深刻的痛苦。
เรามีโอกาสแพ้เนี่ย เสือไล่เก็บทีละตัวเนี่ยแล้วเราไม่มีโล่ครับ
誓言龙体。
อันนี้ทำได้แค่ลดพลังจิต
好吗？
อันนี้เราต้องยื้อเทิร์นนะครับถ้าเราตายแล้วเนี่ยเราเหลือ4เขาเหลือ4เราไม่มีตัว damage ด้วยประเด็น ต้องให้เสือเขาตีฝั่งตัวเองให้ตาย ทำได้ทางนั้นทางเดียวครับ มีแค่ทางนั้นทางเดียวเท่านั้นนะที่
和我一起保护大家。
เราจะชนะนะครับต้องใช้หน้าหน้าทำให้เสือตีฝั่งตัวเองเท่านั้น
好吗？
โหเสือจะตายอยู่แล้ว ทักษะที่หนึ่ง
千劫。
มันไม่ตายมันติดอมตะ นี่เรียบร้อย <laughs> หลงหลงทิ่มตูดเสือหลับในไปเลยเมื่อกี้
恐惧的梦魇。
เสือบอกเอ้าหลงหลงทำอะไรไอ้หลงหลงเลยบอกว่าก็เมื่อกี้ตีหนูตั้งหลายครั้งอ่ะหนูขอตีบ้างไม่ได้หรอ แต่ว่าอย่าลืมครับอย่าลืมว่าเขามีมาน้ำ แต่ว่าเธอน่าจะใกล้จบแล้วล่ะ เขามีมาน้ำนะแต่ว่าเขาโดนเราไอ้ยั่วยุอยู่หรือเขาชุบไม่ได้นี่เขาหวังชุบนะ อันนี้ไม่ใช่ว่าเขาถอดใจแล้วนะเขาหวังชุบชีวิตจากมาน้ำนะ
伤害我的小龙。
เราก็คุมแม่เขาชุบหลุดด้วยนะ ไม่ได้วะไม่ติด
服从我。
ติดเยอะๆติด3 turn ขึ้นไปมันจะได้ไม่หลุด อย่าดื้อ อย่าดื้ออย่าซนตัวเนี้ย ทำอะไรไม่ได้แล้วด้วยอย่าดื้ออย่าซนนะลูก นี่ไงทำให้เขาไม่สามารถเล่น turn ตัวเองได้ครับแล้วก็ไม่ให้เขาได้เกรดสวยทีนี้เขาก็จะชุบไม่ได้ ปาบปาบ เรียบร้อยโอ้โห turn หนึ่งโคตรนาน แต่ถ้าเรามาเจอทีมบางๆแบบไม่มีตัวตัดแบบนี้ ก็ ต้องหวังว่า6ปีเขาจะไม่แรงเกินไปแค่นั้นเอง เขาเล่นเป็นโยน turn ปะ โอ้โหเร่ง turn ไม่หยุด เฮ้ยกายแท้
这就是电无海洋的代价。
นี่มีไปไร้กลับคุมเลย จะทำอะไร จะทำอะไรเดี๋ยวนะคือณตอนนี้เนี่ยมันทำอะไรเขาไม่ได้แล้วครับ ตัดเกตตัด passive คือตัดเกตมันเขาเพิ่มเกตมาแล้วไง passive ครับไม่ให้ความสามารถติดตัวทำงานไปเลยน่าจะคุ้มกว่า ผลของคำสาปผลของพรมันจะได้ไม่ติดนะครับอุ้ยใบโดนด้วย
进风暴
โดนไหม มีไปไร้กลับใส่ตัวไหนดี ไม่ได้มีตัวไหนน่าใช้นะ ตีเพิ่มเกรดไปก่อน เก็บไว้ก่อนครับมีไปไร้กลับ ทักษะเทพทั้งทีเก็บไว้ใช้ที่มันเหมาะดีกว่า
烈焰沸腾
ไม่ใช่หลงมาแรงเลยล่ะแต่เราโดนใบเยอะมากอะเนี่ย แล้วก็
恶猴之怒
ปลดโล่ปลดการฮิวเลือด เขากลางเขตแดนปะเนี่ย
以我圣剑
อุ้ยไม่ใช่เขตแดนกายแท้น่าจะมาปะ
右翼天使
เรียบร้อยครับมาแล้วกายแท้ทูตสวรรค์ครับ
聆听海神的指引。
จานอยากเล่นว่ะตานี้งั้นตานี้จานจะไม่ใช้เขตแดนอันนี้
进风暴
โดนใบไปเนี่ย แต่น่าจะกลางเขตแดนเมื่อกี้นะประมาทไปหน่อยครับแต่อย่าลืมว่าเราปัดตัด passive ไปแล้ว6ปีไม่มีทางออกมาตีเราฟรีแบบนอกรอบแน่นอนครับ
为什么你不敢直视我？
นี่ครับดาบลงมาถือว่า แรง
我将赐予世间最深刻的痛苦。
ถือว่าแรงถือว่าแรง คือการที่เขาโดนเราคุมเนี่ยก็ เขาก็เล่นยากอยู่ดีครับ นี่ตัดเกตไปให้หมด แล้วก็หน้าครับ ตัวละครที่บอกเลยว่า <laughs> ขาดหายไปไม่ได้ในทีมนะครับ
为什么
เล่นไม่ได้เลยถ้าไม่มี
是我？
ช่วย buff ตีหมู่ให้เราด้วยนะครับนี่เรียบร้อย สวบกันเองนะครับ มีไปไร้กับอยู่ออสการ์ติดอันนั้นอันนี้ติดอันนี้ มีแต่ตัวติดนั่นติดนี่ทั้งนั้นเลย นี่ครับ ตีธรรมดาก็พอ ฟันหนึ่งดอกคือปู่กระบี่มันคือดูไม่แรงเลยฮะมันไม่ค่อยมีคนเล่นจริงนะสังเกตไหมว่าที่เราเล่นมาเนี่ยเจอคนเล่นเสือเล่นอะไรแต่ไม่มีคนเล่นปู่กระบี่ใน PVP นะแต่ถ้าตีกระดูกมันก็มีนะครับ คือมันสู้ร่างเก่าไม่ได้มั้งไม่รู้อะ แต่ว่าจันว่ามันก็แรง <coughs> ขอถอนคำพูดแล้วกัน จะยังไม่ใช้อันนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันกลางมันเปิดกายแท้ทับหน้านะครับ ทักษะที่4บูทไปก่อน นี่ขนาดทีมเขาไม่ค่อยมีอะไรนะทีมเขาดูบางๆนะครับ
恶猴之怒。
ตัดพาสซีฟไปก่อน
小龙，
หน้าครับ
跟我一起保护大家。
ปรับไปหนึ่งดอก
魅惑众生。
สเน่ห์จึบจึบจึบ ใช้ skill ได้ฟรีคลื่นลมไร้สิ้นสุด ใส่หลงๆไว้ก่อน
海洋的代价。
ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนนี่ขออภัยนะ เขตแดนเจ็ดกระบี่
神光起，万物气。
งั้น กลางเขตแดนพอดีโยนให้1 turn
伤害我的小龙！
ปู่กระบี่ เดี๋ยวจาจะลองแหวนอีกแหวนหนึ่งให้นะครับอุ้ยเอ้าปู่กระบี่เป็นไรวะน่ะ ลมแดด อะไรวะอยู่ๆก็ตาย
这就是玷污海洋的代价。
อยู่ดีๆก็ตุย เอ้า คนที่เหลือเขาทำยังไงอะ อะไรวะนะปู่กระบี่ อยู่ก็ตุย แล้วฉันจะสู้ยังไงล่ะนี้
神光起，万物气。
พยายามตีเขาด้วยตัวละครที่มี
红颜千劫。
จริงมันก็ได้อยู่นะ ตีตัวนี้ไปก่อน ไม่ตาย
无定风波。
โอเคตายหนึ่งครับสุดตัวละครเท่ากันครับ โอเค นั่นโดนพิษตาย6 ปีโดนพิษตายไม่ได้เล่นเลย โอเคชนะโอ้โหอะไรวะเนี่ยนี่เจอทีมแบบนี้นี่เรามีโอกาสจะแพ้เขาได้ยังไงวะเนี่ยชีวิต หากกำลังมองหาร้านเติมเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์ที่ประหยัดและรวดเร็วขอแนะนำ Stella Gold Plus ไม่ว่าจะเติมเพชรหรือเติมแพ็คไหนก็คุ้มค่าบริการดีเติมรวดเร็ว ช่วยให้คุณประหยัดสบายกระเป๋าแล้วเล่นเกมอย่างสบายใจมาเป็นที่หนึ่งในโลกวิญญาจารย์กับ Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description เป็นไงกันบ้างครับสำหรับปูกระบี่ SP เนี่ยก็เอามา PVP สนุกสนุกให้ดูนะครับ จะสังเกตว่าแทบไม่มีคนเล่นเลยด้วยซ้ำนะ ปกติเนี่ยคนระดับ 2 ดาวแดง 3 ดาวแดงเยอะนะ แต่ใน PVP เนี่ยอย่างที่เห็นเลย ข้อเสียคือมันบางครับ ถามว่ามันแรงไหมถ้า 5 ดาวแดงปลดความสามารถแสนปีทั้งหมดจำว่ามันแรงนะ อยู่ที่ทีม line up การเล่นด้วย แต่ยังไงยังไงเนี่ยด้วยความที่เกราะป้องกันกับเลือดของ stat เขาเนี่ยให้มาน้อยนะครับ ปกติปูกระบี่น้อยตลอดเลย ซึ่งเสือเนี่ยมันข่วนแรงครับ หรือเราโดน6ปีกเมื่อกี้ดอกเนี่ยนิดโอ้โห แทบหลับในเลยนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอโจจริงๆนะครับสำหรับในรอบนี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นความบันเทิงและเป็นความสนุกให้กับทุกคนได้อย่าซีเรียสนะครับอาจารย์ก็จัดมาสนุกๆให้ดูนะ เพราะว่าติดไว้หลายๆคนก็ขอมากันหลายครั้งแล้วนะครับ คุณราคาฟังขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนอยากดูคลิปไหนอะไรยังไงเนี่ยคอมเมนต์ตอบกันได้เลยใต้คลิปนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ